เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะเปิดเวทีมวยนะครับที่ค่อนข้างจะมหาโหดทีเดียวส่วนตัวที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นในก๊อตนะครับส่วนคู่ต่อสู้ของเราก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่โหดที่สุดในเกม ARK นะครับทุกๆสายพันธุ์มาเจอกับไอ้ก๊อตมาดูกันว่าไอ้ก๊อตจะรับมือได้ไหวหรือเปล่านะครับโอ้เฮ้ยไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวก๊อตด้วยนะก๊อตโอ้ยก๊อตไม่ช่วยแม่งมึงเจอกูเจอกูก็ได้ปรับเข้าไปปรับเข้าไปล่วงไหมมึงไอ้ ไอ้นี่มันตีกรรมการก่อนเลยครับผมโอ้โหยังไม่ทันเริ่มเวทีเลยมาจัดการกรรมการแล้วไอ้แรปเตอร์ โอ้โห เอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับโดโดเล็กซี่ครับเลเวล หนึ่งพัน ครับจำนวน ยี่สิบ ตัวอันนี้เป็นการร้องขอของน้องๆนะครับให้จัดศึกนี้ขึ้นมาครับผม มาดูกันโดโดเล็กซี่ครับเจอไอ้ก๊อตครับทีเดียวดับไม่ต้องพูดถึงว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับสบายมากๆกระจุยครับ หนึ่งทีครับผมกระจุยไปเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลย โดโดเล็กซี่ที่ว่าโหดนะครับเจอไอ้ก๊อตหนึ่งทีเท่านั้นครับตายอนาถครับผมโอ้โห เรียบร้อยไม่น่าเชื่อว่าไอ้ก๊อตจะโหดขนาดนี้ปรับเข้าไปปรับเข้าไปปรับเข้าไป แล้วก็วันนี้นะครับไม่ต้องพูดถึง ไอ้เจ้าวอร์ชีฟนะครับที่มหาโหดที่วันก่อนเราเอามาย่ามาสู้นะครับ วันนี้ผมจะจัดให้ไอ้ก๊อตนะครับ ลุยกับวอร์ชีฟตัวต่อตัวด้วยครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์ถัดไปเลยครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่สองนะครับพีโมบัตรมาเทอร์บอสนะครับจำนวนสิบตัวครับเลเวลพันห้าครับกัดทีเดียวครับกระเด็นครับผมกระจุยกระจายปล่อยลูกแมงมุมมาเป็นร้อยเลยครับเลเทตุมเปครับ เรียกได้ว่ามหามหาโหดเลยครับผมแหลกด้วย เยอะเกินไปบับเข้าไปบับเข้าไปกระจุย สบายไหมก๊อตโอ้โหลูกแมงมุมออกมาเป็นร้อยเลยคิดดูดิเรียบร้อยครับเคลียร์ ด้านนี้โอ้โหมาเยอะแยะมากมายเยอะแยะมากมายกระจุย โอ้โห เฮ้ยยังมีโดโดเล็กซี่เหลืออยู่ตัวหนึ่งวะปรับเข้าไปกระจุย ไม่รอดไม่รอดไปกัดลิงเรา ชิวๆมากๆครับผมโอ้โหดูซากศพของแมงมุมดิ ยังมีบางตัวรอดอยู่ครับปรับเข้าไปปรับเข้าไปปรับเข้าไปยังรอดยังรอด สุดๆเลยครับไอ้ก๊อตเราชนะมาได้แบบสบายมากหนึ่งทีดับอนาถครับผมสำหรับ บัตรมาเทอร์สายพันธุ์พีมอลสายพันธุ์บอสเลยครับ มหาโหดมากๆสายพันธุ์นี้ขอบอกเลยแมตช์ต่อไปนะครับกีก้าเลเวลหมื่นครับจำนวนยี่สิบตัวนะครับรวมแล้ว สองแสน นะครับผม ปะทะไอ้ก๊อตครับมามาลุยกันเลยเพื่อนมาลุยกันเลยกระจุยกระจายกระจุยกระจาย เละเทะครับ เป็นอะไรไหมเพื่อนเป็นอะไรไหมมีลิงเราตายไปหนึ่งตัวนะครับลิงที่อยู่ใกล้ๆสังเวียนนะครับผม ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหากระจุยกระจุย เละ เรียบร้อยครับผมกีก้ายี่สิบตัวรวมแล้วได้สองแสนนะครับเลเวล สู้ไอ้ก๊อตไม่ได้ครับไอ้ก๊อตเสียเลือดไปแค่ หนึ่งล้านเท่านั้นเอง ประมาณหนึ่งล้านนะครับไม่ถึงล้านด้วยประมาณเก้าแสน โอเคเอาเป็นว่าเราไปลุยกันแมตช์สุดท้ายเลยครับมหาโหดครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับ Warship of the Ark นะครับปะทะไอ้ก๊อตครับตัวต่อตัวเลยครับรอบนี้ไม่มีผู้ช่วยแต่อย่างใดครับมาเดียว ก๊อตลุยก๊อตลุยก๊อตลุยเร็วๆซอยรัวๆซอยรัวๆสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้กัดรัวๆแล้วครับ ไอ้ก๊อตตอนนี้เลือดลงไปพอสมควรแล้วครับ เกินครึ่งแล้วครับก๊อตเร็วก๊อตก๊อตรัวๆก๊อตรัวๆเร็ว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  ก๊อตเร็ว ก๊อตตายแน่เลยครับปรับเข้าให้ครับไอ้ก๊อตชนะครับผมโอ้โห เลือดไอ้ก๊อตนะครับเหลือหนึ่งล้านสามแสนนะครับผม โอ้โหก๊อตชนะได้ไงวะตัวต่อตัวเกือบตายครับตอนนี้ stamina ก๊อตหมดเลยนะครับเหลือศูนย์เลย คือพอชนะปุ๊บ stamina เหลือศูนย์เลยครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อ ก๊อตนายสุดยอดว่ะ โอ้โหโคตรเทพเลย ไม่น่าเชื่อแล้วไอตัวไอ้ก๊อตตัวนี้ที่ผมจับมาค่า stat มันไม่ลดด้วยนะครับไม่ว่าเราจะปิดเกมเปิดเกมอีกครั้งค่า stat เท่าเดิมเลยครับ เรามาดูค่า stat ของไอ้ก๊อตกันดีกว่าแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ก๊อตมีเลือดสี่สิบห้าล้านโดยประมาณนะครับมี stamina เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย damage หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยสิบห้านะครับแล้วก็ speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ปรับเข้าไปกลัวอะไรกัดตีนี่ก๊อตโอ้โหคาโน่เลเวลห้าพันใจถึงเกินไปแล้วโอเคครับก็มันกันเต็มที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ ก็สรุปได้เลยว่าไอ้ก๊อตนะครับสามารถสู้ตัวละครในเกม ARK ได้ทุกตัวนะครับยกเว้นโดโดเล็กก๊อตนะครับซึ่งไอตัวนี้เป็นตัวที่ผู้พัฒนาสร้างมาไม่ให้ฆ่าได้อยู่แล้วเพราะว่าไอ้ก๊อตเราจะตายภายในสามสิบวินะครับผม งั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้นะครับเราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ